ให้เจ้าอดสาแหย่นกินข่าต่างขิง อดสาแหย่นกินลิงต่างกระต่าย อดสาฟังคนผู้ร้ายซ้ำฮอดเพิ่นผู้ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีคอนซอยมื้อนี้ <laughs> ครับผมเดี๋ยวสิพามาเบิ่งควายงามเอาไปพอกับเจ้าของควายนำกันห้อยตาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ห้อยตามีจักรายการครับมื้อนี้
เมื่อนี้มีสามรายการครับ
ครับผมมีสามรายการเอาขอเบิ่ง
แต่ว่าปิดไปแล้วรายการ
โอ้ปิดไปรายการนึงแล้ว
<laughs> ครับผม
เหลือสองแล้วบัดเนี่ย
ยังสองครับ
เอาครับผมขอเบิ่งรายละเอียดของรายการแรกเลยอันนี้เป็นควายสาวน้อยแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับอันนี้สาวน้อยครับได้เก้าเดือน
ก็เป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
เป็นลูกเก้าเจริญครับผม
ลูกเก้าเจริญในเก้าเดือนมาสั่นพี่น้องอุ้ยลำคิงครับผม
ครับผม ลูก
เอกสารครบ
เอกสารครบผม
ครับผมลูกเก้าเจริญครับผมความสูงสูงหลายปานใดก่อนครับเนี่ย
ร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับ
ครับผมสูงร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองพี่น้องควายน้อยตัวนี้อุ้ยวันนี้เขาเปิดไปหลายปานใดก่อนครับเนี่ย
ครับผม เปิดไว้ที่เก้าหาร้อยครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับผม
โอ้ยถือปานน้ำพี่น้องครับผมช่องทางการติดต่อนะครับผม
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สี่หกห้าครับผม
ครับผมอ่าบัตรที่นี่มา
เฟซกตุละพรฟาร์มครับผม
ครับผมอันนี้เป็นเพจเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะบัตรที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดของควายน้อยตัวนี้ครับพี่น้องให้เบิ่งด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายหนาสวยงามมาก
ครับ ขวนกะดีดีนี่ขวนเพิ่นว่าขวนสองทางถึงโบราณเพิ่นเดิน้
โอ ครับผม
ครับอัตลักษณ์กชัดเจนพุ่น
ครับพูดอ่ะ
ข้ออ่องป้องขาขาวหน้าตา
ครับ
เขาก็ออกงามแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดร
ครับ โอ้แม่แล้วเกิดจากแม่สูงหลายปานใดครับเนี่ย
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้อง
ครับผม
ควายน้อยตัวนี้เก้าเดือนสูงร้อยยี่สิบเอ็ดโอ้ไปทางแม่หลายเนาะ
ครับ
ครับผม
มันมันสูง
ครับ
ให้ให้ความสูงกับหน้าตา
เล็บก็งามงามได้หอยตาพุ่นอ่ะ
เรียบกลายเป็นเรียบม้าเรียบเรียบ้โกบโกบดี
โอ ครับผมเอิกบักเผากะใหญ่พี่น้องควายตัวนี้ความสูงเลย
พี่ ครับ อัตลักษณ์เพิ่นนี่ชัดเจนนะดิพ่อเลี้ยง
เนาะ สีดอกเหล้าเขาออกงามโอ้ยคักขนาดได้พอพร้อมได้นี่เนาะ
ครับผม หน้าตาก็เบิ้งเบิ้งช่วงเขากับไปทางพ่อผู้นี้
ครับ
เขานี่
หน้าตาหน้างามพี่น้องเขากลางดีเอาบัดที่นี่มาเบิ่งลำคิงเนาะ
ครับ ราคาหลักหมื่นพี่น้อง
ครับมาเบิ่งด้านข้างบัดนี้เอา
ฮะ
โอ้ลำคิงดี
สีเหลืองอุ้ยหุย
เนาะ
ครับเป็ดเป็ดตาเลี้ยง
ครับผม ความงามได้หอยตาควายตัวนี้เนาะครับผม
ครับเป็ดตาเลี้ยงเป็ดตาเลี้ยง
โอ้มี
ไทยเพิ่นก็งามงามนี่พอเลี้ยงกลมบุญลุนดี
ครับมีขวัญซองทงซองข้างพร้อมพี่น้องครับผมขวัญคูบหนาเราก็มีควายน้อยตัวนี้เก่ง
ครับ บ่ต้องบ่ต้องย่านว่าที่จูงบ่เป็น
นะพัฒนา ครับ
จูงเป็นเสียกเป็นปอไปล่ามไว้กับบ่ของบ่ค่า
อืมพี่น้องครับผมเบิ่งถ่ายเด้อบาทนี่พี่น้องครับเบิ่งด้านถ่ายจังน้อยบาทนี่
เอาไปเลยครับผม
โอ้ถ่ายงามเลยครับควายน้อยตัวนี้เลยเนาะครับผม
ครับ
เก่งเก่งเก่งมากเลยพี่น้องครับ
เลี้ยงอุ้ยหุย เป็นตาเลี้ยง
ลำคิงดีความสูงสูงร้อยยี่สิบเอ็ดพี่น้องครับผมได้เก้าเดือนเป็นลูกของเก้าเจริญเป็นควายตัวเมีย
ครับ
เอกสารครบพี่น้องครับผม
ครับเอกสารครบ
ราคานี่แล้วหอยตาเปิดไว้
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับผม
หมื่นเก้าพันห้าร้อยแหมส่งฟรีจากกิโล
ครับ ส่งฟรีร้อยกิโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโล
อันให้เข้าใจคำว่าส่งฟรีร้อยโลด้วยพี่น้อง
ครับผม
คันไก่ร้อยโลไปพี่น้องเสียเอา
โอ้
ครับอันโทษมาแต่อันทางไก่อยู่ดอก
ครับผม ครับ
ผมสิขี้แกงฟังผม ขันส่งฟรีสองร้อยโลก็คือสองร้อยกิโลนะครับผม
ครับ ครับ
เฮ้าเฮ้าตีไว้ให้แล้ว
ครับผม
ขันว่าส่งร้อยโลก็คือร้อยโลนะครับผมให้แจ้งให้ทราบเด้อ
ครับ ครับผม
อันแนวแถมเฮ้ากระเทียดตัวหนึ่ง
ครับ
มากระแลงกระแถมให้
ครับ
นะครับพี่น้องโปรโมชั่นของเฮ้า
ครับ
นี่แหละครับผม
เอาเป็นโปรโมชั่นใส่ปีใหม่พอดีเนาะ
ครับผม
ครับผม เอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆความงามของควายหน่อย
อัน เขาชื่อน้องโบนัสผมนี่นี่ น้องโบนัส
อืม ซื้อน้องโบนัสมาสั่นพี่น้องตาสวยตางามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ หน้าตาหน้าตาดีแต่กี้บ่ได้นี่ราคานี่
พวกอ่ะ โอ้ ได้สัตว์ได้ส่วนดีแข้งขาหน้าเขาล่ำขิ้งควายหน่อยตัวนี้ได้เบิดเลย
หน้าตาบ่ขี้ไล่เบื้องเบื้องอ่องเบื้องข้อผลเห็นบ่
ครับ โอ้ความงามได้พี่น้องครับผม
อ่องกะอ่องแตกนี่พอเลี้ยงสองอ่องผลดีค่อยหน่อยตัวติดตะเลี้ยง
เนาะ ครับ อืมหน้าเขาก็ดีพี่น้องครับผมความสูงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลัง มองหาควายงามควายน้อยเอาไปพัฒนาต่อพี่น้องครับผม
ครับ
ตัวนี้แหละลูกสร้างเออลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญครับผมลูกสร้างอยู่ในคลอง
ถ่ายงามว่าล่ะ อุ้ยสะอ่อน
เลี้ยงไว้หุย
เนาะราคานี่ก็สะอ่อน
ครับหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยให้พี่ให้น้องเฮาผู้ใดกำลังมองหาควายงามควายน้อยตัวนี้นะพัฒนาต่ออีหลีเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม
ครับผม
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการที่สองอันนี้เป็นรายการสุดท้ายเลย
ครับผม
อันอันนี้เป็นเป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกช้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดรอายุได้จักเดือนครับ
อายุได้หกเดือนห้าเดือนที่เขาหกเดือนครับ
ห้าเดือนสี่เขาหกเดือน
ครับ
สูงหลายปานใดนี่
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปดเนาะ
ครับ
โอ้เป็นตาหักนะตัวนี้ปุ้ยงาม
แม่สูงร้อยสี่สิบแปดผมวัดเบิง
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบแปด
ครับ
แม่บัดนี้เราเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
เปิดเวทเช้าเอ็ดครับ
เปิดไว้เศร้า เศร้าเศร้า
สองหมื่นหนึ่งไฟครับ
โอ้สองหมื่นหนึ่งพัน
สอง สองหมื่นหนึ่งพันครับ
เอาครับผมให้เบิ้งด้านหน้าจักหน่อยพี่น้องค่อยหน่อยตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวพอเดี๋ยวผมเองให้เบิ้งด้านหน้าเอาหน้างามงามพี่น้องเอาเบิ้งหน้าตาเราครับ
ค่อยน้อยๆเบิ้งเอาโลดหน้าตา
โอ้ค่อยหน่อยตัวนี้เก่งมากมากพี่น้อง
เบิ้งโลดหน้าตาได้พ่อบักคักเลย
ลูกสร้างอุดร
เพราะว่ามันมีลูกช้างสองตัวตัวหนึ่งมันปิดไปแล้ว
โอ้ครับผมเอาพี่น้องครับผมเราหัวตะสนตะไคร้ไม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ หัวกระสุน
ไอ้เบิ้งลำชิ่งแข้งขา คอขาใหญ่แห้งอีหลีค่อยหน่อยตัวนี้พวกอ่ะ
ครับ มาท่านกับท่านเด้อผู้ใดโทรมาก็ได้
อ๋อ ความงามได้เบิดเลยพี่น้องควายน้อยตัวนี้บ่มีหม่องฟิวบ่มีหม่องตีเลยครับผมหน้าสวยหน้างามพี่น้องเป็นควายสาวหน่อยอายุได้ขาเดือนเด้อพี่น้องเนี่ยเบิ้งหน้าเบิ้งตาเราเบิ้งเอิกบักข้าวแข้งขา
ครับ ครับ หน้าหน้าตาบ่ขี้ไล่ เบื้องตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องป้องขาขาวขากับบักไง
โอ้ยเนาะ เล็บกะงามเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบแปดสิบเจ็ดสี่สิบแปดวันที
ครับ สี่สิบแปดบ่ขาดเลยแม่มัน
โอ้ยครับผมหน้าสวยหน้างามเอาเบิ้งหน้าตาคักๆเด้อพี่น้องเด้อควายหน่อยตัวนี้ครับผมเราหัวตะสนตะไคร้ไหม
ครับ
เบิ้งลำคิงเราดูพี่น้องบัดนี้ ครับผมให้เบิ้งความงามพี่น้องโอ้ยบ่มีหม่องฟิวบ่มีหม่องตำนี้จักหน่อยเลย
เป็นเป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยงครับ
ครับผมหน้าพัฒนาต่อราคานี่แล้วพี่น้องเราเปิดไปสองหมื่นหนึ่งพัน
ครับผม
สองหมื่นหนึ่งพันเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล
ครับผมความงามได้เมื่อหลังตรงดีขวัญหาบเงินหาบทองเด่นท้ายใหญ่เบาบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งด้านท้ายจักหน่อย พูดอ่ะเบิ่งดูพี่น้องค่อยหน่อย
เบื้องไทยเบื้องหางครับเบื้องไทยเบื้องหางครับ
ค่อยหน่อยหาเดือนก็สิเขาหกเดือนไหม
คือไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องพี่อยู่ข้างใน
ครับผมเปิดท้ายเป็นท้ายบักเน่าตัดเลยพี่น้องครับผมเงาหางกะใหญ่
ห้องคือมานี่แหละ
เรากำลังห้องหาหมูพี่น้องเงาหางไงแห้งอีหลีพี่น้องควายน้อยตัวนี้
<laughs> ครับ เป็นตะเลี่ยง
ถือว่าเก่งนะครับผมพวกน่ะ ลำคิงได้หมดเลยพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวแท้ๆเด้อพี่น้องเด้อควายน้อยตัวนี้
ครับ เป็นตาฮักเป็นตาฮักครับผม
ครับ เนาะเอาซาเล้งมาใส่ก็ได้พี่น้องกันผู้ใดอยู่ใกล้เนี่ย เอาครับผมให้เบิ้งด้านหน้าด้านตาอีกเทื่อนึงพี่น้องก่อนพี่น้องเฮาตัดสินใจเด้อพี่น้องเด้อเราห้องหาหมูอยู่เบิ้งความงามเบิ้งหน้าเขาพี่น้องเบิ้งใบหู
ครับ
เอิกบักเผาโอ้ลำคิงได้บ่มีหม่องตำนี้จักหน่อยเลยห้อยตาควายน้อยตัวนี้เก่ง
ค่อยน้อยหาเดียนหกเดียนก็ซ้ำนี่แล้วเนาะ
เนาะ ควายหาเดือนเด้อพี่น้องเนี่ยบ่ธรรมดาครับผมควายหาเดือนถือว่าเก่งมากๆเลยก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องครับผม
ที่ไปหาใช้ได้ ครับ
ควายน้อยตัวนี้เก่งอีหลีงามอีหลีครับผมบ่มีหม่องปิวบ่มีหม่องตำนี้ผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งตัวแท้ก็อยู่บ้านเรา
ครับมาเราดอกไม้ครับผม
ดอกไม้ ครับผมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาแต่ละตัวหอยตาเปิดเป็นตะฟังอีหลีมื้อนี้ควายน้อยเราเอามาสามตัวเขาเจ้าปิดไปแล้วตัวนึง
ครับ ครับผม ครับ
ก็ได้เหลือสองเอาเป็นที่เด็ดเลยมื้อนี้เอาครับผมกับฝากพี่น้องไว้หอยตามีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ครับขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องผู้บนเอาไปแล้วไข่ออกแม่แพร่พันเด้อ
ครับ
ครับเมื่อนี้มาเอานะครับผู้ผู้โทรหาว่าหากล้วยน้อยให้เนี่ย
ครับผม
นี่ผมเอาไปไปแยกเอาน้ำข้าเจ้าส่งออกไปเวียดแม่มันนั่น
ครับ
ทั้งเสียดายแม่ว่าเสียวมดแม่มดลูกเขาก็บ่ให้เวียดกระได
ครับผม
นี่แหละไปขอเอามาเนี่ย
ครับ
ได้ลูกมากกับบ่อนโตขี้ไล่มาเอาไปเลี้ยงพี่น้อง
ครับผม
กล้วยโตจังสี่อนาคตไก่
ครับ
เบื้องหน้าตาขาไงแข้งไงเอ้ยเป็นตะเลี้ยงกล้วยหน่อย
ครับ
ราคากับต่อรองได้ดอกครับโทรมาเว้ากันโลด
ครับผม
บ่ได้เว้ายากดอกพี่น้องเอ้ย
ครับ
เอาซ้ำนี่ล่ะครับผม
ครับผมครับผมวันนี้เอ่อพอดีผมเองก็ขอขอบคุณหอยตานะครับผมที่เอา
ครับ
ครับผมควายน้อยมาแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาราคาหนาจับต้องได้เอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม
ครับผม เอา ครับผมก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อจังสิบ่พลาดควายงามๆราคาถึกๆของหอยตาจังซี่ล่ะพี่น้องครับผมผู้ใดโทรก่อนให้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม